สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ นี่ ที่ 26 นะครับ 26 ธันวา เวลาประมาณ 5:30 ครับ พามาอัปเดต ศาลากลางน้ำครับ อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะ ตก อันนี้ แต่ก่อนมีสะพานไปตอนนี้ไม่มีสะพาน น้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มเปลี่ย ตอนนี้ยัง ลมเงียบๆนะลมเงียบๆ โอ้ ปลาใหญ่นะปลาตัวใหญ่อะ โอ้นี่เขาให้อาหาร ปลามันกินอ่ะไปดูดิ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ ปลาด้วย โอ้ ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่ด้วย ปึ๊บ ปลาอะไร ปลานิล ปลาตะเพียน โอ้นี่ลูกมัน โอ้ปลาตะเพียน โอ้ยเต็มเลย โอ้ย
ขี้นก
เต็มเลย
นั่นคือขี้นก
พ่อหนูว่าตัวใหญ่
ปลาตะเพียน
เยอะมาก พ่อเคยมา
มาให้ทุกวันเลยป่ะเนี่ย มาให้อาหารทุกวันเลยป่ะครับ
ก็ ถ้าไม่ลืมถ้าไม่ไปไหนก็ไม่
อ๋อโอ้ โอ้เยอะเลยอ่ะ
เพิ่งให้ไปได้สัก2 อาทิตย์เนี่ย
เหรอ
ธรรมดาให้ตรงนู้นอ่ะ
โอ้
ที่ตรงนู้นมันมีคนตกเลยมันย้ายมาตรงนี้
อ้าว หมดกัน คนให้ก็ให้ไปคนตกก็ตกไป โอ้ปลาตะเพียนเยอะอ่ะ โอ้ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยอ่ะ
พ่อคุณปู่เมื่อไหร่จะมา
อืม นี้ต้องมีอาหารขายแล้ว อาหารขายให้ปลา เออ คนจะได้มาเยอะๆ ตัวใหญ่อ่ะ ตรงนี้ศาลาที่ประทับนะ
พ่อต้องให้เพราะว่าพ่อมันใหญ่
ตรงนี้ไป ว่าเขียนนะ ในหลวงเสด็จ เมื่อวันที่เท่าไหร่บ้างเนี่ยวันที่28 สิง24 สิงหา 2504ทอดพระเนตรเขื่อนกั้นน้ำเขาเต่าวันที่14 พฤษภาคม 2508นำประธานสภากาชาดแห่งโลก มาเยี่ยม 2109 ปล่อยปลา 2709 ทอดพระเนตรโรงงานทอผ้า 16 14 ทอดพระเนตรโรงงานทอผ้า 2721 แข่งขันวัว วิ่งลาน 6 ตุลา 2544 เทศบาลเขาเต่าปล่อยปลา 28 ธันวา 2551 แข่งขันเรือยาว โอ้หลายครั้งกันนะ นี่ดู ตรงนี้ อ๋อ โอ้นี้ก็เยอะนี่ 02 ตัดลูกนิมิต 04 สมโภชอุโบสถ 05 วัดเขาเต่าพระราชทานเครื่องนุ่งห่ม 06 เปิดอาคารผดุงครรภ์ 06 เจิมเสา หลักทำนบอ่างเก็บน้ำ 06 เหมือนกันเมษา ลงเยี่ยมราษฎรที่เขาเต่าโอ้เสด็จมาหลายครั้งมากนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นครับ 5:35 วันนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ style huahinonair ครับ